แค่หาจากมือเหรอพี่
อันไหนพี่
แค่หาจากมือแล้ว
สี่มือครับ แมนหลังไหนล่ะพี่
พอดีอั่นคนให้ข้อมูลพออยู่
อ๋อ
ดาวหู
เพิ่นบ่อยู่บ่
บ่เลยมันทำงานอยู่สองดาวมันมาวันอาทิตย์ซื่อๆนั่นแหม
อ๋อ มาเสาร์อาทิตย์
จ้า มันทำงานอยู่สองดาวบักกันบักน้องนะก็เป็นหมออยู่ใช่บ้าน
บ่ายสองได้ได้ได้เอายังไงครับ
ไอเพิ่นไปขอกินน้ำ
สภาพได้ดูสภาพเพิ่นบ่สภาพ
ไอสภาพนี่คืออีก
อีมวยบ่
ก็พูดไม่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็ไอตานี่จะค้ำเนาะก็ตาโตเพราะใส่อีโม่ง
ครับ
แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวออกสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
น้ำเงินเทาๆเหมือนเหมือนฟ้าเหมือนน้ำเงินอย่างเงี้ย
ให้น้ำกิน
ลาง ให้น้ำเพื่อนขอน้ำที่เพื่อนขอน้ำแข็ง ก็เลยไม่มีน้ำแข็งก็เลยเอาเอาเป็นน้ำไอ้น้ำเปล่าให้น้ำ
น้ำน้ำน้ำเปล่าขวด
กัปตันมานะฮะ
กระติกเรานี่แหละ
อ๋อ
บอกใส่ขวดเพื่อนเพื่อนก็มีขวด
มีขวดมานะ
สวัสดีครับ
ค่ะเพื่อนมีขวดมาด้วย
เดี๋ยวแอบเข้าตรงนี้ก่อนนะ
แล้ว แล้วทีนี้ไอ้
ถอยถอยก่อน
หลานหลานก็เอาให้ แต่เพื่อนพูดลาวเพื่อนพูดสองประโยคว่า
ครับ ว่า
ขอน้ำแข็งเนี่ยแล้วก็ไอ้หลานก็บอกว่าไม่มี เอาน้ำเปล่าเพื่อนมาอย่างก็เทให้ก็แค่นี้ แล้วเพื่อนก็เดิน
แค่บ่ายสองเนาะครับ
ค่ะ แล้วเพื่อนก็เดิน
แล้ว เพิ่นหันหน้าไปทิศไหนครับ
ไอ้ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปขึ้นเทียงหน้านี่
ไอ้โยโคสาจ้า
แล้วก็หันไปทาง
แล้วก็หันขึ้นไปทิศตะวันตก
อ๋อ
จ้า
ตะวันตกล่าสุด
แล้วแล้วพอพอเพิ่นเดินไปปุ๊บหลานกำลังตัดกิ่งไม้ เพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นก็เลยชี้ใส่มือเพิ่นว่าสั้น
อ่า
เที่ยงตรง อันตัดต้นไม้อันนี้ คนผูกคอตายบอกค่อยตัด เพิ่นว่าอย่างนี้
เออ
หลานเลยว่าเอ้าบ้าบอกหลานก็เลยว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้พูดเขาก็เดินไป
บ่ายสอง
อ่าประมาณบ่ายสอง
ขอน้ำ ท่าทาง โดย
สูงจอย
สูง พร้อม
ไอ้ขอบตานี่ค้ำแล้วก็ตาโตก็คือลักษณะสันทางเออใส่อีโม่ง
ใส่หมวกโม่ง
คุยรู้เรื่องไหมครับ
ไม่รู้เรื่อง
คุยไม่รู้เรื่อง คุยไม่รู้เรื่องเลย
เบอร์เบอร์ไม่รู้เรื่องเลยคุย
ขอแต่น้ำแข็งกับน้ำ
อ่า ขอแต่น้ำแข็งกับน้ำทีนี้หลานบอกว่าไม่มีก็เลยเทแต่น้ำแข็งใส่กระติกให้
ถ้าทางมองแกเนี่ยแกมีแรงไหมครับ
ท่าทางจะเดินได้
มันมัน
ก็ก็เดินเดินได้อยู่นะ ก็ก็เหมือน
ไม่เซไม่อะไรก็เดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังข้อมูลก่อน ฟังข้อมูลแป๊บหนึ่ง
บ่ายสอง
ประมาณบ่ายสองนิด
ครับ
บ่ายสองนี่คือล่าสุดข้อมูลสุดท้ายที่คนเห็นสุดท้ายเลยก็คือบ่ายสองนี้
คือให้น้ำคนสุดท้าย
อ่า
ให้น้ำไป
ค่ะคือคือคือหลานน่ะ
แกถือไปน้ำบอก
ขอ ขอน้ำไม่มีก็เลยจะเอาน้ำที่ใส่ขวด
ขอน้ำ อ่า ก็เลยเอาน้ำเทใส่ขวดให้ทีนี้อายหลานก็เลยบอกว่า ไม่มีไม่มีน้ำแข็งเนาะที่เราขอน้ำแข็งทีนี้ หลานน่ะ หลานสองคนเพื่อนเป็น คนไม่ได้โตอยู่ที่นี่นะเพื่อนก็จะไม่ค่อยรู้ข้อมูลวัยรุ่น
อืม
เพื่อนก็เลยเห็นเขาโพสต์ทางเฟซตอนตอนเย็นเพื่อนก็เลยบอกว่า
หน้าหน้าห่างจาก
หน้าตาคล้ายกับคนไปขอน้ำเลย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออ
หน้าจากนี้ไปฮอดไปไกลปะ
หลายกิโลนะ
ฮะ
น้ำสองขวดหลายกิโล
น้ำสองขวดหาโล
มันก็ต้องมามันก็ต้องวางแผนว่าแผนที่อ่ะพื้นที่เนี่ยมันเป็นยังไง
อืม อืม
มันใกล้จุดไหนก็ตีรัศมีวงกลมแล้วก็ตีเข้ามาแต่จริงๆคนที่ให้น้ำไม่
ค่ะ
ช่างพงอยู่
อยู่ใช่ไหมครับ
พอให้น้ำคนนี้อยู่สองดาว
เถียงนา
เขาเขาทำงาน
ใกล้ๆหนึ่ง
มาทำงาน
ไปแล้ว
เทศบาลที่ฝั่งลาว แล้วแล้วคนน้องอีกคนก็ทำงานอยู่โรงพยาบาลชัยวาน
แสดงว่าเออตรงนั้นน่ะคือเถียงนาที่แก
เออ
คือเขามาบ้านแล้วพากันไปทำโคกหนองไปตัดตัด
อ๋อ
พวกน้องนา
หญ้าตามขอบสระเป็นเรื่องปกติเขาพากันไปทำ
แต่แต่แต่มีคนรู้จักที่ตรงนั้นที่ให้น้ำล่าสุดอยู่ใช่ไหมครับ
ไก่ว่าซั่น
รู้
นา
นี่ไงพ่อก็เพิ่งมาน่ะรถอีแตนก็อยู่นากันนี่แหละ
ไก่บ่ไก่บ่
ถ้าหาก็ต้องเป็นพรุ่งนี้
แม่นพอออกข้อมูลไว้พรุ่งนี้นี้
เพราะว่าจากตรงนั้นมาแพสะดุ้งก็ประมาณโลกว่าๆเนาะ
จากสะดุ้งแกที่ของแกเนาะ
ใช่ โลประมาณโลกว่าๆจากลำห้วยสะดุ้งที่เพิ่นที่เพิ่นว่าจะไอ้นี่น่ะ
เราต้องเอากลับลงออกทิศตะวันตก ไปทิศตะวันตก กลับไปสะดุ้งบ่
ก็ต้องดู ต้องไปเริ่มต้นจากจุดนั้นเลย
แม่น
แล้วก็ไปดูแผนที่
อืม
ว่ามันใกล้ตรงไหนบ้าง ไปตรงไหนได้บ้าง มีถนนทางเส้นไหนที่เคยเดินได้บ้าง
เพราะฉะนั้นต้องต้องไปถามข้อมูลกับพ่อแม่เพิ่นว่าไอ้ลูกเพิ่นจำได้จั่งใดเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นคุยเพิ่น
เพราะว่าเบื้องต้นก็ถามแล้วก็เคยไป
แม่น
จำได้จั่งใด
อะไรนะ
เบื้องต้นก็เคยถามว่าเคยเดินเคยไปทางอื่นบอกก็เคยไปอยู่
พอได้อยู่
แน่
ถามล่าสุดแล้วก็เคยเคยเดิน
จ้ะ
ก็คือเคยเดินทั้งหมดเลยล่ะแถวเนี้ยแกเคยไปหมดแล้ว
อ่า
แต่ว่าอยู่นี่เราก็มาซื้อ
แต่ตอนนี้แกจะหันหน้าไปทางไหนแล้วก็เดินไปทางไหนแค่นั้นเองตอนเนี้ย
อันนี้หน้าพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่พ่อใหญ่มาจากหน้าบ่
นั่นเด้พ่อพ่อหนูมาแต่นา
อันนี้พ่อช่างพงเหรอ
ใช่ในพอช่างพง
อยู่ห่างจากก็ก็อยู่ห่างกันบ่กี่เมตร
นึกว่าจำผิดคน
นี่นะครับก็พี่เขาก็ให้ข้อมูลนะครับ
เท่านั้นแหละ
คนที่พบน้องคนสุดท้าย
คิดว่าน่าจะใช่เนาะคนที่ไปขอน้ำเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาดูในเฟซดูใน Facebook เขาแชร์กันไปทั่วแล้วตอนนี้
ตรงอันป้าอย่าง
แชร์กันไปทั่วโซเชียลแล้ว
เออนู่น
นี่
นู่นแหละ
ถ้าเขาไปนั่นก็
มันยังมีหลักแดงหลักไอ้เสาไฟไงบ่
เถียงกับ สาเจ้าเจ้าลูกหลานไปเฮ็ดอันทางหญ้านั่นก็บ่ได้ไกลเด้
เพราะว่า เพราะว่าข้อมูลล่าสุดสุดท้ายคือ คือคือไอ้อยู่บ่ายสองขอกินน้ำอยู่หั่นข้อมูลจากลูกสาววางที่วางนี่เฮา
ประมาณบ่ายสองไปหาบ่ายสามนี่ล่ะ
เออนี่ช่วงนี้ เรา
กันไปสามสามก็กว่าก็ก็กันทุบลูกหลานนี่เพิ่นก็เขามาไปไปงานเลย
เออกลับมาบ้าน แสดงว่าแกลงไปทางเส้นทิศตะวันตก
แต่ละบ่ แต่ซุหลานนี่บ่รู้จักว่าอั่น
เฮาเฮาสิได้ข้อมูลสุดท้ายเออ
คนบ้านนี่นะ อืม
แล้วรู้ว่าแกหันหน้าที่แกเดินจากกันไปที่คนเห็นหน้าน่ะแกไปทางใดทางใดครับลูกครับ
ออกจากสระไปขึ้นไปทางพุ่น
ออกหนองสา
อืมออกขึ้นลาดปลาอ้อยขึ้นไปทาง ทางเทิง
ทางออกข้างเครื่องหุ่นเลย
ถ้าไปทางเทิงเนี่ยมันไปฮอดไส
มันมีทางอันทางจากที่เราใช้ไปนั่นแหมลงไป
ข้างเครื่อง โอ้ลงกับหุ่นเลยเห็นบ่
ลงฮอดป่าวมัดเลยครับ
ไปตามทางเลยเห็นบ่ฮอดเปล่า
ไปฮอดฮอดเปล่าเลยบ่คือถ้าเดินไปเส้นตรงนี่คือ
ครับ
คือถึงน้ำเปล่าเลย
แต่แกไปแล้วจักสิแกสิไปไสกันน่ะขึ้นไปพุ่นแล้ว
หันละบ่บ่เฮาจะเบิ่งหัวขึ้นน่ะ
บ่ถามถามว่าถ้าเป็นเส้นตรงไปเลยเนี่ยถ้าเดินตรงไปเนี่ยก็คือถึงน้ำเปล่าเลย
ฮอดป่าวครับตาม
ฮอดเปล่า
จักกิโลถึงกิโลบ่ไกลบ่ประมาณ
ฮอดโลบ่ครับ
มันประมาณ4แต่พี่ไปมันมัน3โลหรือ 4 โล
จากจากที่จากที่ให้น้ำล่าสุดนี่
ไปฮอด
ประมาณ2โลอยู่นี่แต่แต่แต่ให้อันหน้า
จากมองไอ้น้ำไปจากเชียงนา
จากที่ฮะจากที่หาน้ำแกกินน่ะ
นี่ไปเออ ครับ
แล้วครับเดินที่แกเดินไปคาดว่าแกจะเดินไปนั่นสองกิโลสุดน้ำก็ต้องตีน้ำกลับมาทางผีขึ้นทางนั้น
จากนู่นล่ะ
ใช่ก็ต้องเดินเดินจากสุด
จากจุดมาหาสะดุ้ง
ก็ต้องเดินจากสวนน้ำอะกลับมาสะดุ้ง
มาหากมาหาสะดุ้งเท่านั้น
ก็มีหลานชายสองสามคนเพิ่นนั่นล่ะที่อยู่อั่นในสระหมาก็เห่า
อืม
หมามันมันไปแล้วมันเห็นคนแปลกหน้ามันก็เห่า
ก็ต้องคือจุดนี้เท่านั้น
แล้วก็ผู้ลูกชายหลานลูกชายเท่านี้ก็ให้น้ำ
ต้องไว้ไป ให้
ให้สองจิก
ว่าถ้า อยากรู้ว่าตอนที่แกมาก่อนเนี่ยแก
สภาพ
แกสภาพแกเนี่ยแกเมื่อยแกเมื่อยเว้ารู้เรื่องแกยังบองสินะ
อยากจะพูดสภาพไหมครับ
คือเว้าคืออันบ่อันเข้าใจอันเว้านะคนก็บ่ปาน
ถ้า
ที่ผสมประกอบปานใดล่ะหลานเว้า
ถ้าของน้ำสองขวบมันเดินในไก่นะครับ ถ้าบ่ายสองบ่ายสามถึงคำเลยนะเราก็ต้องถามว่าแกเคยเดินบ่ถ้าถ้าแกเคยเดินไปก็ต้องไปหาตอนที่แกเคยเดิน
แต่ซุมพ่อซุมแม่ก็แกบ่เคยไปไสเดะล่ะ
จะได้ออกตามหาคนหาย
เป็นไปได้ว่าแกเดินกลับบ้าน แต่ว่ายังบ่ถึงบ้าน
เพราะเขาเริ่มจากจุดนั่นแหละ
อ้อม
มันก็หลายกรณีบางคนก็เว้ามาเห็นอยู่ฝั่งทางพี่แล้วนะมันเลยเป็น
อ้อมเดินไปเรื่อยๆเรื่อย
อืม
เจน
ว่าตอนนี้ตอนนี้คือคนล่าสุดที่เห็นสุดท้ายคือคนไหน้ำ
เท่านั้นแหละครับ
ที่ที่ที่หาล่าสุดคือคนไหน้ำแค่นั้นตอนเนี้ย
ครับ แม่น
แต่ต้องเริ่มต้นจากหันกลับขึ้น
แต่บ่เห็นอีกเลยบัดนี้
เออ
มันสิมันจะมีสองมีจุดเดียวหั่นละ
มันก็ต้องไปขยายหาตั้งแต่จุดไหน้ำ
หันกลับ ให้น้ำจนขึ้นฮอดขึ้นฮอดสะดุ้ง
ไปพูดแล้วแต่เราไปจุดเลยน้ำคือหน้าเฮาเลย
เออ
แมนครับต้องจุดไหน้ำแล้วก็เดินไป
พาเพิ่นไปหน้าเลยมองจุดน้ำเนาะ
แต่ถ้าหาต้องหากลางวันนะครับกลางคืน
แต่เขาเจ้าก็
หกหกวะ
ไปเดินหน้ากระดานนี่เหรอมื้อนี้แหม
หก
สวป้าอ้อยบ่ครับ
ลงฮอดพุ่นไปฮอดป่าวเลยป่าอ้อยแหม
หกวะแล้วครับ ปลาอ้อยเล่นบ่ครับ
ป้าอ้อยได้เนาะ
เลาะห้วยไปขึ้นไปฮอด
เป็นเป็นปลาอ้อย
ป้าอ้อยป้าอ้อย
ทางมันสิเป็นป่าอ้อย
เป็นปลาอ้อย
อืม
เขามื้อนี้เขาเจ้าก็ไป
อยู่ไหนนั่นบ่
ที่หน้ากระดานไปเลยครับลงใต้เลย
ออยบ่วันนี้เล่นหน้ากระดานเฮาปลาออยบ่
แล้วป่าแซงเดี๋ยวลงไปเลาะห้วยพุ่นเออป่าอ้อยป่าแซงเขาเจ้าเดินหน้ากระดานไปเลยพุ่นที่กระทึกลงไปทางป่าวพุ่น.
ปลาอ้อยปลาแซง